เส้นของสิ่งครับ
เอาสรุปเธอไปตัดแต่เธอบ่ไปตัดเธอตัวกูว่าไปตัด แรง
อื้อหือ มาลาวันเราบ้างนี่ครับซาลินเทือน ใส่ข้าว อื้อหือ คะน้าปลาหมึก อื้อหือ โอ้เจอหมูกรอบแล้วครับวันนี้
เจอหมูกรอบจ้าวันนี้
ว่าเป็น ตึกเลยคอนโดเลยสูงมาก สวยครับผม
<laughs> อย่านะคนทำดีนะหมูกรอบเนี่ย
ผัดใหม่ๆครับมีแซ่บดีนะครับ เสีย ผมจะผสมกับปลาหมึกด้วย
ปลาหมึก
น้ำหมูกรอบปลาหมึกครับผม
ไข่ดาวหนึ่งฟอง
โอ้ฟองใหญ่เป็นเบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์2 จ้ะ
เบอร์สองครับ
เบอร์3ก็ใหญ่ไอ้เบอร์
เบอร์หนึ่งใหญ่กว่าเพื่อนป่ะ
1ก็ใหญ่ใหญ่ เบอร์0น่ะใหญ่สุด
ใหญ่สุดเบอร์ศูนย์
จ้า เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวคนกินไม่อิ่มเนาะ
<laughs> บรรยากาศ อร่อยครับคนเยอะแยะ
หนูกินอะไรลูกกินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เอาเลยครับเอาเลย เอาดิบๆครับผมครับผม
พอเหรอ จ้ะ แกงไข่ดาว โอ้มีผัดไฟแดงไฟ แดงๆเนาะ
แค่นี้นะครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อยครับนี่โอ้โห
ลืมผัดให้ไฟแดงๆผัดได้อยู่
สมงผงไข่
เคี่ยวหน่อยจ้าเอ้าลืมผัดปลาหมึกเดี๋ยวปลาหมึกผัดลงไปเลย
ใส่ท้ายก็ได้ครับ
หมึกกระเทียมสุก
ว้าว
ปลาหมึก แซ่บหลายวันนี้ ใส่ซอสหน่อยนี่ซีอิ๊วขาวปรุงรส ใส่ซีอิ๊วหวานนิด
โอ้น่ากินมากเลยน่าสงสารมากเลย
น่าจะอร่อย
หลายกระทะเยอะ
แม้เมื่อกี้ลืมผัดไฟแดงให้
โอ้
มากินไหมจ๊ะมากินกันนะจ๊ะอยู่สามชัยเนี่ยแหละ
โห สุดๆเลยครับผม มาที่ว่าการเลยนะครับผม ฉงชิ่งนะครับผม เขาเอิ้นเมี่ยนเมี่ยนเลยนะครับโอ้โหเผ็ดแท้ครับผมนี่
ใส่น้ำไหมลูก
ใส่อยู่ครับ
นี่ไงเอาจุกๆไปเลยนี่ไง
ว้าวครับ โอ้โห
ใบผักหน่อยไหมลูก
กระเทียมเจียวเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่หรอกต้องถ่ายเดี๋ยวมันไม่เข้ากัน
ครับผม
นี่น้ำร้อนๆน้ำกำลังเดือดเดือด
วัวมือ
กลัวมือดิ
พอแล้วมั้งครับ
อ่ะ
พอครับ
เอาฝาปิดไหมไอ้เนี่ยกำลังดี เฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
ขอบคุณครับ <laughs> เด็กสดเลยไหม นะครับไข่เละๆโห
ไปตัดมาไปหรือว่าท่านไปตัด ไปตัดไป
เครื่องเส้นของสิ่งครับ
เอาสรุปเธอไปตัดแต่เธอบ่ไปตัดเธอตัวกูว่าไปตัดให้ แรงนะ
อื้อหือ
หงตาตีหงหูหงตาเขาบอก ที่แรงแท้ นะอันสุ่มจามค่ะ ป้าใส่เธอก็สุ่มจามเออ
มันจะมีเม็ด มาลาด้วยครับเขาเอิ้นช่วงเจียบครับ แต่เคี้ยวถือว่าไหมเย็นลิ้นจวดๆมาเลยไหม อืมแปลกไม่ดี ลองครับ ลองกับมาลาบ้านเราบ้างนี่ครับคาซาลินเทือน อืม อืม แปลกดีเส้นเหนียวนุ่มมากครับไงนึกว่าจะขาดแล้วเร็ว เหนียวเนื้อเลยกะลวกน้ำร้อนเลย อุ้ยหกหมด สนใจไข่ข้าวกันเลย มาครับ น้ำหมูกรอบไข่ข้าว อือหือ แซ่บมากเลย หอม ฝีมือมากครับผม ผัดแต่ฝีมือสุดๆ
คุณครูน้ำตกไหมคะ
โตค่ะ
เอาตกแรงไหมคะ แรงไหมคะ
น้ำตกแรงด้วยมี กินไข่ดาวแบบ Luk Esan ครับผม ร้อนสดมาก ถูกใจมากเลยครับผม ได้แรงออกนะครับผม ได้แรงได้แรงนะอะไร นะครับ เลี้ยวหอมอีสาน กับเจียวปลาแดกบอง ที่หนึ่ง ข้าวอ่อนครับผม คะน้าปลาหมึก เขา หนุกนุ่มเด้งดี ตามไม่เข้าไปเยอะ
อย่ามาเบ้ปากไม่เอา เวทีมันรอแล้วนะ
มันเหมือนกับว่า
ไม่รู้ไม่เคยดูหรอกถามเราน่ะเราไม่เคยดู
เมื่อคืนนี้ฝนตก
หอมมากละกรอบมาก
ตกแป๊บเดียว
เทียบเกี่ยวกับทรงหอมขึ้นไปอีก แต่เครื่องหอมของกินนี่เขาจะแบบลงตุ่มมากครับหอมแห้งเลย ใส่อย่างลงไปสู่บ่ได้เลย รุนแรง หมึกหมูกรอบ สองชิ้นยาวๆคะน้ามาเต็มๆลำคราวนี้ หก
นี่มาคืนได้ยินแต่เสียง ไม่ออกมา ได้ยินแต่เสียง
ขนาดครับผมเฟี้ยนมากเลยด่วนเลย มันผัดปลาเค็มมันจะแซ่บเลยครับ ไข่ดาวไม่ต้อง ไข่ข้าวหมูกรอบ ชอบมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม แรงมีหมอลำนะครับผม ครับฝุ่นครับเป็นแต่ไงกรุ๊บแต่แบบนี้นึง อื้อหือ ดูคำนี้จะโชว์แบบหมึก กับคะน้า อื้อหือ อื้อหือ อ่อนๆ ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ อื้อหือ อื้อหือคำ มาลองนะผมคะน้าโอ้คะน้าหวาน กรอบ อื้อหือ อื้อหือ นะครับ